ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยนะคะวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยก็ยืนยันนะคะว่าพรรคร่วมเนี่ยพร้อม support นายกอยู่แล้วที่โดนซักฟอกเพียงคนเดียวนะคะนักข่าวก็เลยถามว่าเอ๊ะเรื่องนี้เนี่ยฝ่ายค้านเขาตั้งเป้าไกลนะเขากะว่าหลังอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยจะน็อกนายกได้ไปถึงขั้นยุบสภาคุณอนุทินว่ายังไงคะ
อืม
จริงๆท่านนายกท่านเดียวก็หมายถึงรัฐบาลทางรัฐบาลนะครับอย่าไปคิดว่าเป็นท่านนายกท่านเดียวนะการที่นายกรัฐมนตรีถูกยื่นอภิปรายเนี่ยก็หมายความว่ารัฐมนตรีทุกกระทรวง ก็ต้องเตรียมตัว ในการชี้แจงเพราะท่านนายกที่ว่ารัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารมีเสถียรภาพแล้วก็ เราก็มีกลุ่มไลน์ของคณะรัฐมนตรีอยู่เมื่อพวกเราทุกคนในคณะรัฐมนตรีได้ทราบว่าจะมีการยื่นอภิปรายท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธาร เพียงคนเดียวนะทุกคนที่อยู่ในครม.ก็ ต่างก็ส่งข้อความแสดงความพร้อมในการที่จะสนับสนุนท่านนายกรัฐมนตรีในการชี้แจงการอภิปรายไม่ไว้วางใจ มันมันก็ไม่มีมูลเหตุหรือว่าไม่มีแนวโน้มใดๆที่จะต้องไปไกลถึงขนาดยุบสภาที่ว่ารัฐบาล
นั้นก็มองว่ามันไปไม่ไกลถึงการยุบสภานะคะนักข่าวถามต่อมีกระแสข่าวว่านายกเนี่ยส่ง
ครับ
ช่วยเหลือมันเป็นหน้าที่ของ
ข้อความไปให้ครม.เพื่อขอความช่วยเหลือ
พรรคร่วมรัฐบาลที่ต้อง
คุณอนุทินว่ายังไงคะ
support หัวหน้ารัฐบาลไม่มีทำไมท่านต้องมาขอความช่วยเหลือมันเป็นหน้าที่ของ พรรคร่วมรัฐบาลที่จะต้อง support หัวหน้ารัฐบาลอยู่แล้ว คำว่า support ก็หมายว่าก็ต้องให้ข้อมูลทั้งหมดอย่างที่ผมเรียนไงครับว่านายกรัฐมนตรีขับเคลื่อนรัฐบาลผ่านกระทรวงทุกกระทรวงนะครับถ้าเกิดท่านถูกอภิปรายพาดพิงแล้วมันเกี่ยวข้องกับงานกระทรวงไหนกระทรวงนั้นก็จะต้องต้องเตรียมตัว มาชี้แจงแล้วถ้าพาดพิงเราก็ใช้สิทธิชี้แจงได้อยู่แล้วครับ
เออเห็นไหม
พร้อม support นายกอยู่แล้วนะคะนักข่าวก็เลยถามย้ำเพื่อต้องการความชัดเจนนะคะว่าภูมิใจไทยเนี่ยจะลงมติไว้วางใจนายกรัฐมนตรีครบทุกคนเลยหรือเปล่าคะไปฟังคำตอบจากหัวหน้าพรรคค่ะ
ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยก็จะยกมือโหวตให้กับนายกทุกคน
แน่นอนครับแน่นอน เราเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
ยืนยันว่าไม่ขาดแม้แต่เสียงเดียวใช่ไหมคะ
เกิดเกินนะ
การเปลี่ยนเป้ามาพุ่งแล้วก็ล็อกที่ตัวนายกคนเดียวเพื่อหวัง
มี
ยืนยันไม่ขาดใช่ไหมคะถ้าเกิดเกินล่ะ
มี
ไม่มีแล้วครับ
มีเกินด้วยเหรอ
ที่ผมเรียน
โอ้โห
ที่โดน
แล้วเมื่อสักครู่เห็นไหม
รัฐบาลโดน
หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยบอกถ้าพาดพิงไปถึงกระทรวงไหนก็มีสิทธิ์ชี้แจงอยู่แล้ว
จริงด้วย
นะเพราะมันเสียหายถ้าไม่ชี้แจง
อืมอืม
เนี่ย